หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับซีซั่น2ของ Warzone ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Termcodgame ก็มีบริการเติม Battle Pass ในราคาพิเศษมาอีกเช่นเคยนะครับ มีทั้งแบบ Black Sale Battle Pass แล้วก็ Battle Pass Premium นะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับปืนใหม่กันบ้างครับกับ BP50 นะครับมันคือปืนที่อยู่ในหมวด AR นั่นเองนะครับจากที่ผมได้เล่นมานะทุกคนปืนนี้เนี่ยเป็น AR อีกหนึ่งปืนที่ผมชอบมากนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเลยคือมันลั่นเร็วแต่กระสุนใส่ได้แค่ 45 นัดครับผมคือผมไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้เยอะกว่านี้ไหมนะครับอันนี้คือ 45 นัดอันนี้คือเยอะสุดละที่เท่าที่ผมใส่ได้นะส่วนของแต่งที่เหลือนะผมใส่ MK3 นะครับ Optic แล้วก็สต็อกตัวนี้ครับตัวช่วยคุมปืนนะครับผมแล้วก็บาเรลบวกระยะ damage นะครับแล้วก็ muzzle บวกเก็บเสียงระยะ damage อีกทีหนึ่งนะครับก็หลักๆปืนนี้ถ้าใครชอบ AR สายซิ่งเนี่ยผมว่าเหมาะนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันคล่องนะครับโอเคทุกคนไม่รอช้าเราไปลุยกับ BP50 กันต่อกับ Fortune Keep ครับผม ปืน ปั๊บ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 กลับมาแล้ว โอ้ขวามือ เสียงเยอะจัง อุ้ย ใครวะนะ โอ้โห อุ้ยคนล่อนข้ามหัวเพื่อนโอเคโอ้ยวิ่งเร็วจัง ต้องถือ AR วิ่งให้ทัน แล้วเราเข้าทางนี้ไงแล้วเราก็ Surprise motherfucker โอ้โห นี่คัตเตอร์ไมล์แล้วเราก็อ้อมมาทางนี้ ของเล่นโคตรเยอะตัวนี้
Gas moving in.
โอ้ย โอ้ย มันกลางดงเลยนี่หว่า
Hunt them down.
<laughs> ผมนึกว่าผมอ้อมมาข้างหลังสำเร็จ กำลังจะหล่อตรงนี้
You're down one squad mate.
เจอตอไปเลย
We'll get you redeployed faster. Enemy soldier incoming.
เมื่อไหร่เขาจะ ปรับปืนภาคเก่าๆให้แบบว่า พอเล่นได้กับภาคนี้บ้างวะทุกคน คือปืนภาคเก่าๆมันเสียอย่างเดียวเลยนะ คือกระสุนมันไปช้าทุกคน AR
Safe.
หาตั้งนานตัวนี้
On your tac map. Go get hunting.
อุ้ย เชี่ยจบไม่แตก ข้างหลังก็ยิงทุกคน อันนี้อะไรเยอะ
Use your tac map to hunt down the rest of them.
ล่างมา ไม้เดียวเกือบแตกสองเมื่อกี้
Down to you, soldier. Stay sharp. You got a loadout drop inbound. Your squad mate's back on station.
ไปไหนจ้า
Good work.
โอ้แรม9นี่มันแรงดีจริงเลย
Kill confirmed.
ใครอยากดูของแต่งแรม
We located the rest of them.
9กลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรซิ่งโคตรอันตราย เสียงมันแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่เนี่ย
No signal broadcast detected. Encrypted signal confirmed.
อ้าวแล้วตีแล้วหลุดไปหนึ่ง
Pile of cash to unlock the broadcast signal.
หวานเจี๊ยบ โอ้โหตัวสาม
Time for vengeance.
โอ้โหโหลดเอา
You're redeploying.
ตกแบบ
We're outside the top squad.
บทยั่วๆเลยอ่ะ
Let's push harder to break in. Good kill. Mark the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Target down.
โอ้
Marking the rest of them.
มาทำอะไรกันเยอะแยะ อุ้ย มันมีคนโดเนทรอไว้ให้ หวานเจี๊ยบ
We've got 10 squads active in the field.
Let's go เฮ้ย ลงหาใครคนนี้ ปาด ศูนย์45 นัดนี่ ละลายเร็วเหมือนกันนะ <laughs> เห็นเราเนี่ย
Made it to the safe zone.
ว้าวว้าวว้าว
Remain.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
โอ้โหแม่งตัวหลังลงมาใหม่ โอ้ my god เอาปืนกัน โห เยอะปืนไปทำไมเนี่ย โอเคยังเหลือ SMG ให้ ประเด็นคือมันเอาปืนโหลดเอาเราไปอะดิ คือคนทำคลิปอยู่ไงแก
You're losing ground. Move it.
เฮ้ย โอ้โหปืนกูบั๊ก
UAV overhead.
ยังเหมือนเดิม ยังไงก็ยังอย่าง นั้น
Five squads still operational in the AO.
แวว อุ้ยข้างบนเพียบ
Confirmed, and we located the rest of them.
ซิ่งซิ่งครับผมไปต่อ
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
โอ้มันติดที่อะไรวะ ผมสไลด์ลงไม่ได้อ่ะ แบบผมเห็นแล้วโอ้เสียงตีนแบบจากคำนวณแล้วไอ้เหี้ยมากกว่า3 <laughs> แม่งโผล่มา4ทีเดียว ถอยก็ถอยไม่ทัน กดครับ
Get ready. You're redeploying.
ฉันยังมีตาย
Resurgence has closed. No more second chances. Supply crates are restocked. Advise you load up now. Resurgence has been deactivated. This is the end game. Hostile guardian sighted. You made it to the top 10.
โอ้โหไม่น่าแวะมาช็อปเลย สวยงาม เพราะผมรู้ว่าผมจะกลับมาได้ไง เพราะทุกครั้งที่ผมจะหลับอ่ะ
Gas is closing in.
ผมมาได้ เสมอ แต่ปืนผมอยู่ตรงช็อป งั้นทุกคนผมอาจจะต้องแวะเอาปืนโซนนอกว่ะ
Found their sniper.
โอ้ โหโซนนอกแม่งบานเลย
The safe zone is far from your location. Get moving, pronto.
ปืนจากไหนได้บ้างเนี่ย ไปมั่วที่ช็อปโอ้โหที่ช็อปไม่ได้หรอวะต้องลงนะทุกคนมีคนเห็นเอ้ยใครกดคีย์บอร์ดวะ โอ้โห พี่ใหญ่เขาเดินผ่าน <laughs> จะรั่ว สวยงาม
Lead is yours.
สวยงาม
Keep the pressure on. Three squads left in the war zone. Stay alert.
หนังมาว่ะ เฮ้ย โอ้โห เป้าหลุด เกือบ
Got gas moving in.
ขอโทษทุกคน ที่เห็นภาพเมื่อกี้ด้วยนะครับ
Safe zone's a ways out. You need to get moving.
โอ้โหสองเป้า <laughs> ไม่รู้จะรอดไงแล้ววะทุกคน โอ้1-4ตีสี่สุดท้าย โอเค สวยตอนนี้แม่งมันดีว่ะทุกคน
Valiant effort.
ไม่ได้ว่า
Keep your head up.
ตึงยันจบ
Return to base for debrief.
ขนาดนี้มาหลายตาแล้ว